ครับถ้าสกอร์รวมก็ สองต่อหนึ่งนะครับชลบุรีนำยิงอัดเต็มข้อเลยครับ ไปถูกทางก็ ไปถึงลำบากครับ
ส่วนชนินไส้เยอะครับ ต้องดวลกับ อัครวินสวัสดีครับ กราฟิกเมื่อสักครู่เนี่ยก็ขึ้นเป็นสกอร์รวมให้เลยนะครับ รวมกับสกอร์ในเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีด้วยสายของอัครวิน แล้วได้ซัดลูก เอาเลยครับตามมาติดๆครับ
ถือว่ายิงยอดเยี่ยมมากนะครับอัครวิน ยิงไป เนี่ยครับโอ้โห
โอ้ย
บินสุดตัวแต่ก็เอาไม่อยู่ครับเพราะว่าเลือกมุมสูงครับ โดนมือของชนินด้วยนะครับแต่เอาไม่อยู่ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ สกอร์รวมสองต่อสองนะครับ ดูกัน ตามสกอร์นี้เลยนะครับ
ตอนนี้มีคาถาอะไรก็ข้างนอกก็ท่องกันไปครับ
ครับ
แต่คนข้างในเลยครับ คือคนที่จะแบกรับความกดดันครับ สมาธิอยู่ที่ตัวเองเลยนะครับไม่มีเสียงเชียร์ของกองเชียร์มากดดันอะไรทั้งสิ้นเอเลียนโรกอนซาก้าครับ เล็งแล้วได้ยิงโอ้โหติดเซฟครับโอ้โหปัดแล้วชนเสาครับสรานนท์เซฟได้ครับ
โอ้โหพลาดแล้วครับ ยิงมุมเดียวกับทางกฤษดานะครับแต่กลายเป็นว่าสรานนท์ยังไปมุมเดิมแล้วก็เอาอยู่ครับตรงนี้ เดี๋ยวดูจังหวะวางเท้ายิงโอ้โหมันไม่ห่างตัวไม่เข้ามุมมากครับ โอ้โหยิงแรงก็จริงแต่ บอล ยังไปทันนะครับสรานนท์โอ้โห เซฟได้ของทางเชียงรายนะครับ
โอ้มาต่อเลยครับพิธีวัฒน์สุจิตธรรมกุล ฟิลโซซิบะ
บีบหัวใจครับ
ซ้ายของพิธีวัฒน์นะครับมุมไหนได้ยิงโอ้โหเล็งเอาไว้แล้วก็ไม่เปลี่ยนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับ
นิ่งมากนะครับจังหวะของพิธิวัฒน์นะครับ จังหวะ วิ่งเข้ามาแล้วก็ เนี่ยครับไม่ไม่ดู ตำแหน่งของชนินเลยนะครับเลือกไปตรงนั้นแล้วครับ
โอ้ไม่จ้องตาอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับก่อนตั้งแต่วางบอลแล้วด้วย
ครับ คือนำสามต่อสองครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ วรชิตนะครับ ยิงเพื่อตีเสมอก่อนนะครับ
เข้าหรือไม่เข้าครับเจ้ายิมโอกาสในเกมเน้นๆหลายต่อหลายครั้งนะครับ ค่อยๆเดินเข้าไปครับวรชิตเลือกย่องมาแล้วก็ซัดลูกนี้ยังนิ่งพอครับ
ตามตีเสมอได้ครับวรชิต สามต่อสามนะครับ สิงห์เชียงรายได้เปรียบในการยิงอยู่ครับ ยิงไปขวามือของตัวเองนะครับ เข้ามุมพอดีเลยครับ สามคนของชลบุรีครับเข้าสองไม่เข้าหนึ่งนะครับ
คราวนี้ต้องมาฝากความหวังที่ชนินแซ่เอี๊ยะนี่แหละครับ
ครับ
ต้องเซฟช็อตนี้ให้ได้เพื่อให้ทีมกลับมานะครับ ดวลกับวสันต์โฮมแสนครับ ไหนๆจะยืดเยื้อก็ก็เอาให้สุดเลยไหม
ครับ
เดี๋ยวต้องดูว่าจะถึง sudden death หรือเปล่านะครับ ช็อตนี้อยู่ที่วสันต์ หรือชนินครับ ขวาของสันยิงโอ้ยบอลมุดลูกนี้โอ้โหพุ่งถูกทางเลยแต่ว่าไม่ทันครับ
โอ้ยิงมุมดิกเลยนะครับคมมากนะครับจังหวะยิงของวสันต์ครับ ดูครับ ไม่ต้องถอยหลังไปไกลครับ ก้าวเดียวแล้วอัดเลยครับโอ้โหชนินพุ่งถูกทางแล้วด้วยนะครับแต่ก็ ไปไม่ถึงด้วย น้ำหนักแล้วก็ทิศทางที่มันยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับ สี่ต่อสามนะครับ เชียงรายนำชลบุรีครับ ยิงเพื่อตีเสมอครับของชลบุรีคนต่อไปครับ ภานุพงศ์นะครับ
ดวลกับสรานนท์ เราก็ลุ้นไปด้วยนะครับ นิ่งกันทั้งสนามเลยครับช็อตนี้เล็งแล้วเลือกยิงอ้าวนิ่งพอครับ
ไปคนละทางเลยนะครับ ซ้ายมือของภานุพงศ์ครับ อัดมาตรงนี้เองครับ เท่ากันแล้วนะครับสี่ต่อสี่ครับ ต้อง ยืนลุ้นเพื่ออะไรครับเอเลียนโด ต้องฝากความหวังไว้ที่ทางชนินเลยนะครับ คนที่สี่ของ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ ยิงเพื่อที่จะนำต่อไปครับ
ดูชนินเข้าไป จิตวิทยานะครับ ยืนกดดันเล็กน้อยดวลกับชินภัทรลีออ แต่ละคนของ เชียงรายเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์พวกนี้มาแล้วทั้งนั้นนะครับถึงแม้จะไม่เคยจบถึงการโดนจุดโทษในฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพก็ตาม ชินภัทรเลือกเอ้าโอ้โห โอ้โหใจใจพาทีมกลับมาครับ
โอ้โหเอาได้จริงๆครับชนินไซเยียครับโอ้โหจังหวะกระโดดปัดตรงนี้ครับ ชินภัทรเลือกขวามือของตัวเองแต่ชนินก็ ซื้อตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห เอาจนได้ครับ พลาดเหมือนกันครับคนที่สี่ของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับชินภัทร สี่ต่อสี่ครับโอ้โหคนที่ห้าของ ชลบุรี เกริกฤทธิ์ครับกัปตันทีมครับ
จะยิงเพื่อกดดันบ้างนะครับถ้ายิงเข้าก็จะกดดันทางฝั่งเชียงรายได้เหมือนกัน สำคัญเลยครับซ้ายดอกนี้ของเจ้ากล้อง กล้องเลงแล้วสับแล้วโอ้โห ชนคานครับ
โอ้โหกะว่าจะยิงยัดตรงตัวครับโอ้โหแต่ กลายว่ายิงออกไปเองครับ เกริกฤทธิ์ทวีการ โอ้โห คือถ้าตรงกรอบมันเข้าอยู่แล้วเพราะทางสรานนท์ ไปอีกทางหนึ่งแล้วครับแต่ ให้น้ำหนักแรงไปแล้วกลายว่า ชนคานออกไปครับ คนที่ห้าของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับ โอ้ยิงลูกนี้เข้าชนะเลยนะครับ
ครับ เป็นเจ้าจ๊อบ โชติพัฒน์พุ่มแก้วนะครับ จะจบแบบไหนครับจบตรงนี้เลยไหมครับ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับอยู่ที่โชติพัฒน์พุ่มแก้ว ถอยแล้วเลือกยิงมาโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหเชียงรายยูไนเต็ดครับทำได้ตามเป้าหมายครับพวกเขาคว้าแชมป์ฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพแล้วก็ได้สิทธิ์ไป เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกในรอบแบ่งกลุ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ครับ
ครับก็เป็นแชมป์สมัยที่สามนะครับของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับเอา